Hello สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจริยาจะมาแนะนำอุปกรณ์ช่วยในการออกกำลังกาย รวมทั้งรีวิวไอสินค้าตัวนี้ด้วย มันคือ Exercise Resistance Band หรือ Loop Band นั่นเอง เรามาดูกันว่ามันดีอย่างไร มันก็คือยางยืดที่เพิ่มประสิทธิภาพในการออกกำลังกาย เราสามารถสร้างเป้าหมายแล้วก็ดีไซน์มัดกล้ามเนื้อที่เราต้องการ การพกพาก็ง่ายสะดวก ราคาคุ้มค่าก็ไม่ได้แพงเนาะ แล้วก็ช่วยเพิ่มแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายด้วยการเลือกสีที่ชอบเลย
ตัวนี้นะคะ เราสั่งซื้อได้จาก Amazon Prime ราคาอยู่ที่ เก้ายูโรเก้าสิบเก้าเซนต์ หรือ สามร้อยสามสิบ บาท จัดส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ แต่ถ้าไม่ได้เป็นสมาชิก ก็จะเสียค่าส่งเพิ่มนิดหน่อย ส่วนในหนึ่งกล่องก็จะประกอบไปด้วย Resistance Band ห้า เส้น คู่มือการใช้ และถุงเล็กๆสำหรับพกพา ถือว่าคุ้มเลยนะคะ เพราะเซตหนึ่งก็มี ห้า เส้น ราคา สามร้อยสามสิบ บาท ตกแล้วราคาเฉลี่ยอยู่ที่เส้นละ หกสิบหก บาท แถมยังมีหลายเฉดสีให้เลือกด้วย แล้วแต่ความชอบของเราเลย ส่วนจริยาก็ต้องโทนสีม่วงเท่านั้น สีสันก็จะไล่เรียงกันไปจากสีม่วงอ่อนจนถึงม่วงเข้ม โดยเรียงลำดับจากความต้านทานต่ำสุดไปจนถึงมากสุด เช่น ความต้านทานตั้งแต่ สอง กิโลไปจนถึง สิบสาม กิโลกันเลยทีเดียว
สายรัดตัวนี้นะคะทำจากยางลาเท็กซ์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความยาวรอบตัวก็ สามสิบ เซนติเมตร กว้าง เอ่อ ห้า เซนติเมตร แพ็กเกจจิ้งพกพาง่ายสะดวกนะคะ เราจะพกไปไหนก็ได้ไปทำงานไปฟิตเนส หรือจะพกระหว่างการเดินทางก็ได้ จริยาก็เอา สาม ตัวนี้พกติดมาด้วยนะคะ ตัวนี้จะ Light Heavy และ Double X Heavy นะคะ เดี๋ยวจริยาจะมา test Product ตัวนี้นะคะ ให้เพื่อนๆดูว่ามันจะเป็นอย่างไรใช้งานง่ายสะดวกปลอดภัยหรือไม่อย่างไร มันจะขาดระหว่างการออกกำลังกายหรือเปล่านะ เราไปทดสอบด้วยกันเลยค่ะตัวนี้นะคะ ระดับต่ำสุดเลยก็คือมีความต้านทานบ้างเล็กน้อยนะคะ อันนี้ไม่ยากเท่าไหร่ความท้าทายนี้ไม่ค่อยมาก ก็จัดว่าดีค่ะ อันนี้สำหรับ Heavy มีความต้านทานค่อนข้างมากเลยทีเดียว เพิ่มความท้าทายการออกกำลังกายขึ้นมาอีกหน่อย จัดว่ายังโอเคนะคะ ตัวนี้ Double X Heavy เหมาะกับผู้ที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพในการออกกำลังกายแบบฟิตปึงปัง เพราะว่าความท้าทายและความต้านทานค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียวจริยาถึงกับหอบจัดว่าดีงาม ความต้านทานนี่แบบ มากเลยแหละ ดูสิ ดูแรง แทบจะแบบ ดึงไม่ออกแล้วอะเพราะว่ามันหนามากเลย สรุปว่ายางรัดช่วยในการออกกำลังกายนะคะ ก็จัดว่าดีมีความปลอดภัยสูง แล้วก็ดีไซน์ให้เหมาะกับการใช้งาน มีสีนะคะ แต่เขาบอกว่าไม่มีกลิ่น มันก็ยังมีกลิ่นแบบเป็นยางอยู่เนาะ แต่มันก็ไม่ได้แบบกลิ่นแบบเหม็นเหมือนพลาสติกนะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหาตัวเลือกในการออกกำลังกาย เพื่อช่วยในการเพิ่มกล้ามเนื้อ ราคาไม่แรง สีสันสวยงาม สินค้าปลอดภัยคงทน จริยาก็แนะนำนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระดีๆในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้จริยาต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ